สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องอันปัน Channel นะคะ วันนี้ก็มีของเล่นนี่นะคะ เป็นของเล่นชิ้นใหม่ในร้านเรานะคะ มาแกะกันก่อน อันนี้เป็นของเล่นมีไฟนี่ มันจะมีไฟนี่ มาดูค่ะ อันนี้คือเขาบอกให้หัก หักเสร็จแล้วก็เหวี่ยงไปมานะคะ นี่ เราไว้ใช้ไว้เล่นตอนกลางคืน แต่เราจะเล่นตอน โว้ว นี่ วิ โอ้ นี่ไง มันมีเป็นหลอดนี่อันเล็ก อันนี้ มีแท่งไรเทปเลย นี่ มันมีเป็นแหวนเอาไว้ใส่มีแสงนะคะ ก็มีไม้กระทานี่ไง ใส่ เอ๊ะ ใส่ยากใส่เย็นจังเลย นี่นะคะ แล้วก็อันนี้เอาไว้ห้อยหน้าบ้านก็ใส่ไว้แบบนี้เลย นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นแหวนก็เรายัดใส่ไว้แบบนี้ เดี๋ยวต้องหักก่อนนะลองจำลองหักก่อน มันจะเป็นแสงออกมาตรงนี้นะคะ ก็ใส่เข้าไปค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแสงในแหวนนะคะ ตามซองเขาบอกว่าตรงนี้จะเป็นสีขาว มันไม่เป็นแล้ว มันเป็นสีนี้มากกว่า แล้วเราก็รอ และอันนี้ก็ใช้ทำอะไรเราก็ไม่รู้นะคะ ใส่นี่ อันนี้ก็ไม่มีอะไรต้องยากนะคะ เพราะว่านี่เขามีสายนี้ให้อยู่ให้เรามัดแล้วก็ห้อยไว้กับบ้านให้เอาเราอันนี้ใส่อันนี้ประกอบก่อนก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ ซื้อได้ที่ร้านน้ำขิงบริการ ถ้าใครไม่ได้ดูร้านน้ำขิงบริการ ก็ไปดูคลิปเก่าได้นะคะ สร้อยคอใหญ่เกินไป เอาไว้ห้อยตามบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้กระทาให้เราหักแล้วก็มันก็จะมีแสงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเปิดแสงกันเลย ไปกัน เพราะกว่าจะมืดก็เลย คิดว่ามันรอนานก็มาหักสักหนึ่งสองสามอันก่อนดี มันจะมีแสงอะไรไหม อันนี้อันใหญ่ อันนี้หักเลยนะหนึ่งสองสาม โอ้หักยากมากเลย มีอะไรขวางไหมเนี่ย อืมหักยากมากเลย อุ๊ย อันนี้หัก อ้าว อันนี้หักไปแล้ว อันนี้เหลือแต่นี้ ยากมากเฮ้ย มีแสงด้วย ดูสิ อืม แสงมันจะเริ่มกระจายสวยมากเลย
แฟนซี
นี่ อันนี้เสียงน้อง มันจะตก แสงสวยมาก นี่นะคะ แสงสวยอ่ะ คือตอนแรกมันมีอีกอัน แต่พอไปดูที่ร้านเราแล้วมันเหลือสีชมพูอันเดียวก็เลยได้ซื้อสีชมพูมานะคะ อันนี้ก็เป็นหลอด หลอดใส่สีนั้น นี่ก็เป็นแสงน่ารักสวยจริงเลย มาใส่ส่วนประกอบแล้วเอาไปห้อยกัน มาใส่กันเลย อุ๊ย เอาไปห้อยก่อนนะ แสงมันจะสะท้อนนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้เราห้อยแล้ว นี่ ชิมาเข้าเรื่องกันเลย โอเค คือว่าเราจะไปจุด เราคือว่าจะไปหักตอนกลางคืนอีก เป็นไม้กระทาเด็ก นี่ก็น้อง อ่า เดี๋ยวเราไปรอตอนกลางคืนกันเลย นี่นะคะ ตอนมืดก็เข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะมาหักอันนี้กันเลยเดี๋ยวถอดปลอกออก ก็หักก่อนแล้วค่อยใส่เนาะ <gasps> มีแสงสีชมพูสีม่วงมุ้งมิ้งน่ารักชิงปิงอ่ะ หัก ว้าว กระจายเต็มทั่วเลย ปิ้ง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  นี่นะคะ สวยมาก เฮ้ยมันเป็นสีม่วงสลับสีชมพูอะ สวยมากเลยนะคะ นี่ สนใจซื้อก็ซื้อได้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเอามาใหม่ <laughs> เพราะว่ามันหมดแล้วนะคะ สวยมากเลย ถ้างั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปอื่นๆนะคะ สำหรับวันนี้ ครับ สวัสดีค่ะ ปิ้ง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  บ๊ายบาย